ปี 1922 กลางทะเลทรายลุกซอร์ ประเทศอียิปต์ นักโบราณคดีชาวอังกฤษ ฮาเวิร์ด คาร์เตอร์ และคณะ ได้ค้นพบสิ่งที่โลกต้องตะลึง สุสานของฟาโรห์ตุตันคามุน ฟาโรห์หนุ่มแห่งอาณาจักรอียิปต์โบราณ ที่ครองราชย์เมื่อกว่า 3,000 ปีก่อนภายในสุสานเต็มไปด้วยสมบัติทองคำ เครื่องประดับ และโบราณวัตถุล้ำค่า แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุด คือโลงศพทองคำที่บรรจุพระศพมัมมี่ของฟาโรห์ตุตันคามุก่อนเปิดสุสาน คาร์เตอร์ได้พบแผ่นอักษรโบราณจารึกไว้ว่าความตายอันรวดเร็วจะมาสู่ผู้ใดที่รบกวนการพักผ่อนของฟาโรห์ไม่นานหลังจากการค้นพบ ลอร์ดคาร์นาร์วอน ผู้สนับสนุนการขุดค้น เสียชีวิตอย่างกระทันหันจากการติดเชื้อในบาดแผลอย่างลึกลับ และในเวลาไม่นาน สมาชิกทีมขุดค้นอีกหลายคนก็เสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ประหลาด จนเกิดข่าวลือเรื่องคำสาปฟาโรห์แพร่ไปทั่วโลกนักวิทยาศาสตร์บางคนพยายามอธิบายว่าอาจเกิดจากเชื้อราพิษที่อยู่ในสุสานปิดตายมานานหลายพันปี แต่หลายคนยังคงเชื่อว่านี่คือคำสาปจริงๆที่ปกป้องฟาโรห์จากผู้ลบหลู่ทุกวันนี้ มัมมี่ของตูตันคามุนถูกเก็บรักษาในห้องควบคุมอุณหภูมิอย่างเข้มงวดที่พิพิธภัณฑ์ลุกซอร์ ขณะที่ตำนานคำสาปยังคงทำให้ผู้คนทั่วโลกขนลุกทุกครั้งที่ได้ยินชื่อของฟาโรห์หนุ่มพระองค์นี้